ตอนนี้ผมมาเจอรังผึ้งนะทุกคนนะครับผม นี่ครับน่าจะเป็น ต่อ กินนะครับผม นี่ครับตัวต่อน่าจะมากิน รังผึ้งตัวนี้นะครับ นี่ครับตอนนี้ ผลมะไฟป่าก็ จะออกลูกแล้วนะครับ เข้าช่วงเดือนพฤษภานะทุกคน ปลายเดือนเมษายนนะครับ ก็จะมีผล มะไฟป่านะทุกคน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมและวันนี้กลับมาเจอกับผม Happy Friday อีกแล้วนะครับ และวันนี้ผมก็ได้นำ ทุกคนกลับเข้ามายังป่านะครับผมเพื่อที่ จะ พาทุกคนไปชมธรรมชาติที่สวยงามนะครับไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรบ้างนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่เป็นหน้าผา นะครับผม ก็จะมี ลำธารไหลนะครับผม เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศให้ดูนะครับทุกคน มาติดตามชมไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ โอ้ทุกคนครับมันจะเป็นน้ำตกนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะครับบรรยากาศตรงนี้นะครับผม เย็นชื่นใจเลยครับ จะมีข้างบนอีกชั้นหนึ่งนะครับ ถ้าเราอยู่ตรงนี้เราจะเห็นนะครับ ข้างบนนู่นนะครับอีกชั้นหนึ่งนะไม่รู้ว่าเพื่อนจะเห็นหรือเปล่านะครับ ครับทุกคน แล้วก็ ตอนนี้เราก็มาถึงตรงลำธารนะครับผม เราก็ต้องเดินลงตาม ลำธารไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ไม่รู้ว่า ลำธารเส้นนี้จะไปโผล่ที่ไหนนะครับ ตามผมไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับผม เวลาเราเดินตามลำธารเราต้องระวังนะเพื่อนทุกคน เพราะว่า ในลำธารมันก็มีสิ่งที่อันตรายนะครับผม อย่างเช่นก้อนหินนะครับ มันจะลื่นนะครับ เวลาเราเหยียบเราต้องดูดีๆนะครับผม ช่วงฤดูร้อนแบบนี้ก็จะมีงู เหลือมงูหลามอะไรพวกนี้ ลงมาแช่น้ำนะครับ ก็ต้องคอยสังเกตดูดีๆนะครับผม โอ้ ดูต้นไม้นี่ครับล้มครับขนาดใหญ่นะครับ น่าจะนานมาแล้วนะครับผม ไปต่อครับ ตอนนี้ผมได้มาเจอผลมะเดื่อนะครับ ผลมะเดื่อขนาดใหญ่เลยนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่า ผลจะดกมากเลยนะครับ ออกเยอะมากเลย แต่ว่า ยังไม่สุกนะครับ นู่นครับ เป็นพวงๆครับ เยอะเลยครับทุกคน สำหรับมะเดื่อจำพวกนี้ครับ พวกกระรอกอะไรพวกนี้จะกินนะครับผม ของโปรดของกระรอกพวกนี้เลยนะครับ คนก็กินได้นะครับ ถ้าสุกนะครับ ดิบๆก็สามารถที่ เราจะเอาไป จิ้มน้ำพริกกินได้เลยนะครับ นี่ครับ อร่อยครับผม ทุกคนนะครับผม ที่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีน้ำตกที่ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ ก็คือ ลำห้วยนี้จะเป็นลำห้วยหลักนะครับ ก็ค่อนข้างจะใหญ่หน่อยนะครับผม เป็นลำห้วยค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ใส่น้ำก็ยังมีอยู่นะครับผม แต่ว่าเมื่อกี้ ตรงลำธารที่ผมเดินลงมาก็จะมา บรรจบกับที่ลำห้วยตรงนี้ด้วยนะครับ ก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ ก็ ลำธารสายนี้ก็ค่อนข้างที่จะใสนะครับ ถ้าเป็นฤดูฝนก็ค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกันนะครับ นี่ครับผม ครับทุกคนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิวจาก ด้านบนของน้ำตกนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นผาที่สูงมากๆเลยนะครับ ครับ น้ำตกจะอยู่ด้านล่างนู่นนะครับผม โอ้โหทุกคน ดูต้นไม้ต้นนี้นะครับ ใหญ่มากๆเลยครับ ไม้พันปีหรือเปล่าครับ โอ้โห โอ้ย ทำไมมันจะใหญ่เหลือเกินทุกคน วันนี้ผมเดินทางไกลมากเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็มาเจอกระท่อมร้างนะครับเพื่อนๆทุกคนในป่าลึกเลยนะครับ นี่ครับ ดูสภาพครับ ไม้ด้านบนก็ผุหมดแล้วนะครับผม นี่ครับในป่าจริงๆนะทุกคนนี่ เดี๋ยวจะส่อง บริเวณรอบๆให้ดูเลยถ้าเพื่อนไม่เชื่อนะครับ เป็นป่าที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับนี่ครับผม นี่ครับแล้วก็จะมี กระท่อมร้างเพียงหลังเดียวนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับ รอบๆก็จะปกคลุมด้วยไม้ ต้นไม้ใหญ่มากๆเลยนะทุกคนนี่ รอบๆเลยนะครับนี่ครับ ยังไง ตอนนี้ก็ผมหิวมากๆแล้วนะครับผมต้องพักตรงนี้นะครับ พักกินข้าวก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันเลยนะครับ ครับทุกคนนะครับตอนนี้ผมก็ได้ผูกเป ภายในกระท่อมร้างแห่งนี้นะครับ แล้วก็กระท่อมร้างแห่งนี้ก็จะอยู่กลางป่าลึกมากๆเลยทุกคน ระหว่างทางที่ผมมานี่ ไม่มี รอย ใครที่จะเดินผ่านมาเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับเพราะว่า รดด้วยใบไม้แล้วก็รดด้วยยากมากๆเลยนะครับกว่าที่ผมจะขึ้นมาถึงบริเวณตรงนี้นะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวผมจะพักกินข้าวกันนะครับ ครับทุกคนครับอันนี้ก็จะเป็น เมนูเที่ยงนะครับที่ผมทำมาจากบ้านนะครับ ก็จะเป็นผักกุดนะครับผม ใส่น้ำมันหอยนะครับ น่ากินมากเลยนะครับ ครับทุกคนครับมากินข้าวกันนะครับผม อร่อยครับทุกคน นี่ครับผักกุดครับ นี่จะเป็นแมงดูดเลือดนะครับที่บินอยู่นี่นะครับ นี่ครับซึ่งดูดเลือดผมไปเยอะแล้วนะครับ ตอนที่ผมกินข้าวนะครับ นี่ครับ มาดูดอีกแล้วนะครับทุกคน เห็นไหมครับ ตัวนี้มันจะมีพิษนะเพื่อนทุกคน มันจะดูด คันมากๆนะครับ แล้วมันจะทำให้เราแพ้นะครับ ซึ่งตอนนี้มาเยอะมากเลยนะครับเพื่อนทุกคน นี่ครับ ดูดเลือดได้เยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวซึ่งตัวนี้ผมจะปล่อยมันดูดก่อนนะครับ นี่ครับซึ่ง ตัวอื่นก็กำลังมาอยู่นะครับ นี่ครับ ไปกอดอยู่ที่เลนตัวหนึ่งครับ โอ้คันมากๆนะทุกคน นี่ครับพองขึ้นมาแล้วครับ ดูตุดมาบริเวณตุดมานะครับเพื่อนทุกคน โอ้บินไปแล้วครับ นี่ครับ คันมาแล้วครับ แล้วก็มันจะมีเลือดออกนะครับ นี่ครับ ครับทุกคนครับ ซึ่งตอนนี้มันก็มา กันเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับไม่ยอมหยุดเลยครับ หลังจากที่ ได้กินเลือดผมแล้วครับ นี่ครับ มากอดอีกแล้วนะครับ ผมบวมเลยนะครับ เพราะว่า แมลงพวกนี้ มันจะเป็นแมลงดูดเลือดนะครับ แล้วก็มันจะปล่อยพิษนะครับ มันคันนะครับ ถ้าใครแพ้หนักๆอาจจะถึงเสียชีวิตได้เลยนะครับ นี่ครับ คันมากเลยครับ โอ้ไม่ไหวแล้วครับ ปล่อยให้มันไปนี่ครับ เพื่อเห็นไหมครับ นี่ รอยเยอะเลย นี่มาอีกแล้วครับ ผมอยู่ไม่ไหวแล้วนะเพื่อนทุกคน ผมต้องออกจากป่าที่นี่แล้วนะครับ เพราะว่ามันมี แมลงดูดเลือดนะครับ ถ้ามันซึ่งได้ดูดเลือดเข้าไปแล้วมันจะชอบนะครับ แล้วก็มันจะพาเพื่อนมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับมาเกาะเต็มบริเวณกล้องผมเลยนะครับ ซึ่งผมก็ จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยนะเพื่อนทุกคน ผมไม่อยู่แล้วครับ เป็นแมงชนิดหนึ่งที่ มันมีพิษคันนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะอันตรายนะเพื่อนทุกคน ยังไงก็ ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วนะครับ ครับเพื่อนๆนะครับผม ซึ่งตอนนี้มันจะมีแมลงดูดเลือดนะครับ ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ มันจะมีพิษแล้วก็คันมากนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ คันไปเลยนะครับ มันจะบวมขึ้นมาด้วยนะครับ ซึ่งผมอยู่ไม่ไหวแล้วนะเพื่อนทุกคนตอนนี้ เพราะว่าผมอยู่ในป่าลึกด้วยนะครับ ไม่มียาอะไรมาด้วยนะครับเพื่อนทุกคน ยังไงผมก็ต้องขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องรีบออกจากป่าก่อนนะครับ เพราะว่าอาจจะอันตรายถึงชีวิตเลยนะครับ พิษของเจ้าแมลงพวกนี้นะครับผม ก็ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่รับชมและก็ติดตาม ผมมาตลอดนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ไม่ไหวแล้วครับ แมงพวกนี้มันกัดคันเหลือเกินนะครับ มันดูดเลือดได้เยอะมากเลยนะเพื่อนทุกคน ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ต้องรีบกลับแล้ว บ๊ายบายครับ